สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของนายไหลยอดกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Princess Connect Re:Dive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ควรจะรีหาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะเปิด Open Beta ในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ โดยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ในการเริ่มเล่น หรือรีหาถ้าใครสนใจก็ ลองดูคลิปนี้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจดูก็ได้นะครับอ่ะ โดยผมจะใช้ข้อมูลจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกันแหละ แต่แค่ว่าระบบอะไรพวกเซนโยอะไรพวกนี้มันยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ตัวละครตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือมาโฮ มาโฮนะครับ Union Burst ฟื้น ที พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมเล็กน้อย เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนร่วมทีมเล็กน้อย แล้วก็มีเพิ่ม พลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมเล็กน้อย ซึ่งตรงเนี้ย มันช่วยได้ดีมากๆนะครับ ในการป้องกันของให้ไม่ให้แท้งตายหรือว่าเพื่อนเราโดน damage นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโอเคเลยแหละ skill แรกนะครับ ฟื้น เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ เอช พี ต่ำที่สุด อ่า skill นี้เอาไว้ช่วยยื้อแท้งหรือว่าเพื่อนร่วมทีมของเราที่ใกล้จะตายนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะดีเลยล่ะ นะ แต่มันเพิ่มได้แค่เป้าเดียวนะ <laughs> โอเคครับ skill สองครับ เพิ่มสถานะตาบอดให้กับศัตรูลำดับที่สองจากหน้าสุด อันนี้ มันจะได้ผลกับมอนบางตัวนะครับ ที่มันตีแท้งหนักๆอ่ะ เออ แล้วมันโดนตาบอดทีเนี้ย มันก็จะตีไม่ค่อยจะโดนละ มันจะโดนฮิตสองฮิตอะไรก็ว่าไป ซึ่ง ดีนะ เป็น เป็น skill ที่ดีนะครับ ซึ่งช่วยลดภาระแท้งเราได้ดีมากๆ ผมบอกตามตรงคือช่วงแรกอะ แท้งของเราอะคือตัวที่สำคัญที่สุด <laughs> นะครับ ถ้าแท้งตายก็คือจบ ตัว damage นี่มีเกลื่อน คุณสามารถหาตัวไหนมาใช้ก็ได้ แต่ หลักๆอ่ะ คุณควรจะมีแท้งดีๆ อย่างเช่นพุดดิ้งหรือ คูกะอะไรสองตัวเนี้ย เออ ถ้าหาสองตัวนี้ได้ก็ถือว่าดีเลยแหละครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นพุดดิ้งก่อนดีกว่า ในช่วงแรกๆนะครับ ไปที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ ชิซุหรือว่าโอเน่ซังของเรานะครับ เป็น sup tank skill นี่ ดีมากๆนะครับ ในการช่วยแทงให้มันยืนได้นานขึ้นอ่ะนะครับ มาเริ่มกันที่ Union Burst Union Burst นะครับ โจมตีกายภาพใส่ศัตรูตัวหน้าสุดสร้าง barrier กัน damage กายภาพ แต่มีข้อแม้นะครับ ถ้าหากโจมตีพลาดจะไม่ได้ barrier นะครับ อ่ะ skill สองไอ้ skill หนึ่งนะครับฟื้น เอช พี ให้ กับเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี น้อยที่สุด นะครับ ดีอีกแล้ว skill นี้ค่อนข้างดีอีกนะอืม แล้วก็ skill สองครับ มอบ barrier กายภาพให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ใกล้ที่สุด อันเนี้ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะ ถ้าเกิดไปกับแท้งเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะให้แท้งซึ่งดีนะ ได้ barrier กันกายภาพมาถือว่ายื้อชีวิตได้ค่อนข้างจะ ดีมากๆเลยนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย โอเคครับ ไปตัวต่อไปกันเลย ตัวละครตัวต่อมานะครับโนโซมินะครับไอดอลของพวกเรา Union Burst นะครับ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับทีมเล็กน้อย เพิ่มพลังป้องกันกายภาพและเวทให้กับทั้งทีมปานกลาง และมี skill ยั่วยุ Union Burst เนี่ย มันเป็นตัวช่วยทำให้แท้งของเราไม่รับ damage มากจนเกินไปนะครับ คือผัดกันรับผัดกัน คือแท้งหลักรับ damage หนักแล้ว พอโนโซมิ Union Burst ปั๊บอ่ะ โนโซมิก็จะรับ damage แทนทำให้แท้งหลักของเราได้พักแป๊บหนึ่งให้พักฟื้นฮิวฟื้นอะไรกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ skill หนึ่งนะครับ โจมตีกายภาพเล็กน้อยใส่ศัตรูแถวหน้าทั้งหมด ติดสถานะใส่ stun เอ๊ะสถานะ stun ใส่เป้าหมายนะครับ ดีมากๆสำหรับ skill นี้ แล้วก็ skill สองครับ ฟื้น เอช พี เล็กน้อยให้กับเพื่อนร่วมทีม บอกตามตรงนะครับ ตัวนี้ถ้ารีมาได้ช่วงเริ่มต้นเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่าเก่งมากๆนะครับ ไปตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือมาโคโตะ มาโคโตะนะครับ Union Burst โจมตีกายภาพใส่ศัตรูตัวหน้าหนึ่งตัว ลดพลังป้องกันกายภาพปานกลางใส่ศัตรู skill หนึ่งนะครับ โจมตีกายภาพปานกลางใส่ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ skill สองนะครับ ลดพลังป้องกันกายภาพปานกลางใส่ศัตรูหนึ่งตัวอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกว่าช่วงเริ่มต้นในการผ่านด่านแล้วเนี้ยอาจจะบาง มากๆนะครับ อาจจะยืนไม่ไหว แต่ถามว่าแรงไหมแรง แต่มันจะยืนไม่ค่อยจะไหวนะครับ แต่บทบาทของนางจริงๆอ่ะ มันจะไปอยู่ที่ Guild War ตัวเนี้ย จะเก่งต่อเมื่อ Guild War มาครับ ผมบอกได้เลยนะ ใครมีตัวนี้ ติดไว้ใน ไอ ดี อ่ะ Guild War โคตรสบาย ในช่วงเริ่ม นะครับ แต่อาจจะติดปัญหาตรงที่ว่าในการผ่านด่านอะไรพวกนี้อาจจะลำบากหน่อย เออ อาจจะ ผม แบ่งงี้แล้วกัน ถ้าอยากผ่านด่านง่าย มาโฮะ ชิซุรุ โนโซมิ แต่ถ้าอยากจะ Guild War สบาย ก็มาโคโตะครับ เนี่ยแหละคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับในการรี ไอ ดี นะครับ ก็เอาเป็นว่า ในวันที่ สิบห้า นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ รีหาตัวละครที่เราอยากได้ให้เจอ นะครับ อย่างที่ว่ามานะครับ ตัวละครที่ผมแนะนำก็มีประมาณนี้แหละ ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่า มันเก่งๆเนี่ยมีแค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ในช่วงเริ่มต้น ในการรีหาอะไรพวกนี้ตามตัวละครที่มันมี สิบสอง ตัว ก็เอาเป็นว่าไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย